ช่องทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจโปรดไก่ชนมากๆนะครับ นี่คือองค์พระสถูปพระนเรศวรนะ มีไก่จิ๋วนี่ ไก่จิ๋วครับท่านผู้ชมเต็มเลยทางเข้าค่ายจำลอง ค่ายหลวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจ จะพาเพื่อนๆมา กราบสักการะบูชา องค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับชมสถานที่ต่างๆในพระสถูปเมืองงายไปกันเลยครับเพื่อนๆครับ เรา มาซื้อดอกกันดอกไม้ ธูปเทียนเพื่อที่จะไปสักการะบูชา พระสถูปเมืองงายนะ นี่ครับอยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวสู้ดู จ่ายค่าดอกเขาก่อนนะ ป้าครับ <coughs> มันมีตรงไหนบ้างนะครับมีมีอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ในค่ายจำลองจะมีตรงนี้นะเจ้า
ค่ายจำลองด้วยใช่ไหมฮะ
เจ้าอันนี้พระพาพระพาสีเหลืองนี่จะเป็นที่ประทับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้า เปิดมาเฉลิมฉลองในพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะเจ้า
อ๋อนี่รอเก้ามาเฉลิมฉลอง
เจ้า
สองพันห้าร้อยสิบสี่ครับ
เจ้า
แล้วก็ตรงนั้นข้างหลังจะเป็น
อ่าเป็นค่ายเจ้าค่ายจำลองเจ้า
ค่ายค่ายจำลองขององค์สมเด็จพระ
เจ้าจะมี
นเรศวรท่าน
พระสุพรรณกัลยาองค์สมเด็จพระนเรศวรแล้วก็พระเอกาทศรสเจ้าข้างในนั่นนะเจ้า
โอ้ครับผมครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปรับชม ตามที่คุณป้าท่านบอกนะฮะตอนนี้เดี๋ยวพาไปกราบ องค์สมเด็จพระนเรศวรที่พระสถูปเจดีย์ ก่อนนะครับ ไปไปครับเพื่อนๆ ตรงนี้ครับเพื่อนๆท่านผู้ชม นี่คือองค์พระสถูปพระนเรศวรนะ ไก่ที่ท่านผู้ชมเห็นเยอะแยะเนี่ยนะฮะ พระองค์ท่านนะฮะ องค์สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยพระองค์ท่านทรงโปรดไก่ชนมากๆเลยเยอะแยะเรียงรายเต็มไปหมดเลยนะอย่างอย่างองค์อย่างไก่ใหญ่ๆเนี่ยก็เป็นกรมทหารม้านะฮะที่ได้สร้างมาถวายพระองค์ท่านนะฮะแล้วก็ไก่ที่วางรอบๆเนี่ยฮะก็จะเป็น เกี่ยวกับที่ผู้คนได้มาสักการะบูชาแล้วก็ ประสบความสำเร็จนะฮะประสบความสำเร็จเลยได้นำไก่เนี่ยฮะเต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชม ฮะนำไก่มาถวายแด่พระองค์ท่านนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไป ยังมีอีกหลายจุดนะฮะในในพระสถูปเมืองงายที่อำเภอเชียงดาวแห่งนี้นะครับยังมีอีกหลายจุดหลายมุมมากเลยที่จะพาท่านผู้ชมไปชมนะฮะแต่ละที่แล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าค่ายจำลอง เนี่ยนะยังมีค่ายจำลองอยู่ด้านหลังเดี๋ยวจะพาไปนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราชมกันบริเวณรอบๆก่อนครับผู้ชมครับ ด้านข้างก็ร่มรื่นมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะบนสนามหญ้าแล้วก็รอบๆก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะฮะพาผ่านมาอำเภอเชียงดาวก็อย่าลืมนะครับมาแวะนะฮะกราบสักการะบูชาองค์สมเด็จพระสถูปเมืองงายนะฮะโอ้ไก่เต็มเลยท่านผู้ชม นี่แสดงว่าคนที่เขามาอะไรอ่ะ มาไหว้สาบนบานต่างๆเนี่ยเขาประสบความสำเร็จนำไก่มาถวายเต็มหมดเลยนะฮะพื้นที่เต็มไปด้วยไก่นะฮะ นี่ฮะตัวใหญ่ตัวเล็ก นะฮะเป็นไก่คู่ไก่ ป้องก็มีนะฮะโอ้มีหลายแล้วก็มีช้างด้วยครับท่านผู้ชมครับ ช้างนี่ สมัยโน้นนะฮะท่านพระองค์ได้ยกทัพนะฮะมามาพักแรมที่เชียงดาวที่เมืองงายนะฮะโอ้โหประวัติยาวนานนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินรอบๆดูก่อนนะฮะ ครับตอนนี้ก็ ขอพา ท่านผู้ชมนะฮะ เดินชมรอบๆนะทัศนียภาพ รอบพระสถูปเมืองงายนะฮะนี่คือถ้าใครมาอำเภอเชียงดาวก็ อย่าลืมนะครับสถานที่แห่งนี้นะฮะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งของ เชียงดาวเลยนะครับ เป็นสถานที่ร่มรื่นตอนนี้ ตอนนี้ก็มี เขาก็ทำความสะอาดกันนะฮะนี่กำลังตัดหญ้า ตกแต่งทัศนียภาพต่างๆนะฮะก็มีผู้คนได้มา สักการะบูชากันตลอดนะครับนะโดยรอบๆนะฮะท่านผู้ชมครับนี่นี่ฮะ ได้มากราบไหว้ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะโดยรอบๆก็จะมีไก่นะฮะรอบด้านองค์พระสถูปเลยนะครับนี่เขานำมาถวายพระองค์ท่านกันนะฮะ ที่ได้บนบานได้ประสบความสำเร็จต่างๆก็ได้นำไก่นะเพราะว่า ไก่ชนเนี่ยพระองค์ทรงเป็นที่โปรดปรานของพระองค์มากๆนะครับนี่ก็เลยนำไก่มาถวายกันเต็มนี่ด้านข้างด้านข้างนี่ท่านผู้ชม นี่ มีสระน้ำด้วยร่มรื่น มีที่นั่งนะฮะชมวิวดอยนางนี่นะฮะ ด้านหลังสระนั่นก็จะเป็นดอยนางนี่โอ้โหนี่ฮะ พาท่านผู้ชมมาแนะนำสถานที่ต่างๆนะฮะ ที่บางท่านก็ยังไม่เคยมาสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่อำเภอเชียงดาวเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนี่ไก่เล็กๆก็มีไก่จิ๋วนี่ ไก่จิ๋วก็ท่านผู้ชมเต็มเลย นี่ไก่จิ๋วก็มีนี่นะฮะโอ้โห นี่นะฮะ นี่เป็น พระพราที่ประทับนะฮะของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้าของเรานะฮะเวลาพระองค์ท่านมาสักการะบูชาที่พระสถูปเมืองงายพระองค์ก็จะมาประทับอยู่ที่นี่นะครับเพื่อนๆครับนี่นี่คือองค์พระพราของในหลวงรอเก้าเรานะฮะนี่นะครับ ร่มรื่นนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศโดยรอบๆนะครับนะฮะ ร่มรื่นนะฮะ นี่ นี่มีจุดอันนี้เพื่อนๆมีจุดเช็คอินด้วยนะครับนี่ นี่จุดเช็คอินนี่นี่นี่นะครับนี่คือจุดเช็คอินเวลาใครใครมา สักการะบูชาองค์พระสถูปก็มาเช็คอินกันตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมีหวยขายด้วยนะฮะนี่มีหวยนี่หวยรัฐบาลนะฮะ <laughs> นะฮะนี่มีหวยขายอันนี้ แผนที่ท่องเที่ยวนะฮะมีตารางบอกว่ามาถึงจุดนี้แล้ว ตรงไหนใกล้ใกล้จุดที่พระสถูปเมืองงายสถานที่ท่องเที่ยวมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ แผนที่ท่องเที่ยวของตำบลเมืองงายตำบลทุ่งข้าวพวงตำบลเมืองนะนะครับนี่ ตำบลเมืองนะนี่อรุโนไทยนี่จะมีเขาเรียกว่า เกี๊ยว เกี๊ยวซ่ายูนานี่อร่อยมากเดี๋ยววันหน้า พาท่านผู้ชมไปแวะทานชิมดูนะครับนี่นะฮะไปเดี๋ยวเราไป ชมค่ายจำลองนี่นะฮะ โอ้นี่คือเป็นค่ายจำที่เขาจำลองมาให้ดูว่าเป็นสมัยก่อนเป็นยังไงเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันหน่อยนะครับ นะเผื่อมีโอกาส มาเชียงดาวก็แวะมานะ นี่นะฮะนี่ทางเข้าค่ายจำลอง ค่ายหลวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่ตรงนี้เป็นค่ายจำลองของพระองค์ท่านนะฮะที่ ท่านเขาได้จำลองเอาไว้ให้เราได้ศึกษาได้ดูนะว่ามีเป็นยังไงสมัยก่อนเป็นยังไงนะครับ โอ้นี่นะฮะ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับนี่ฮะขึ้นไปแล้วก็ต้องถอดรองเท้านะครับ นี่มี มีมีทหารนะฮะ เฝ้า สองหน้าซุ้มเลยนี่นะฮะ นี่ นี่คือพระองค์ท่านนะฮะเดี๋ยวต้องเข้าไปกราบสักการะบูชา ตรงนี้จะเป็น อนุสาวรีย์นะครับของพระองค์ท่านทั้งสามพระองค์นะครับ องค์ขาวองค์ดำนะฮะสมเด็จพระเอกาทศรสแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระสุพรรณกัลยานะ พาเดินรอบๆค่ายจำลองนะฮะนี่นะครับ มีคลังนี่เขาเรียกว่าคลังสัมภวุธก็มีนะฮะท่านผู้ชม โอ้นี่ นี่นะฮะอันนี้เป็นอะไรเอ่ย ห้อง ห้ององครักษ์ครับนี่นะฮะอันนี้เป็นอันนี้ห้อง ห้ององครักษ์ครับนี่ นะฮะนี่เป็นห้ององครักษ์นะฮะเราไปชมกันครับ ท่านผู้ชม นี่ด้านในนี่มีรูปภาพของพระนางเจ้าสุพรรณกัลยานะครับนี่นะฮะ นะ อันนี้คือห้องโอประวัติต่างๆนะครับ รูปภาพต่างๆนะครับ นี่นะครับ โอ้อันนี้ห้องสัมภวุธครับท่านผู้ชม นี่ห้องสัมภวุธนะฮะ ก็จะเก็บอาวุธต่างๆนะฮะสมัยโบราณนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมี ดาบนี่นะฮะห้องคลังสัมภวุธนะฮะ ก็จะมีดาบเนี่ยนะฮะต่างๆนี่ นี่นะครับนี่ครับท่านผู้ชม โอ้ อันนี้ห้องคลังสัมภวุธนะฮะ นี่นะครับ ไหน นี่ก็จะเป็นโอ้นี่ฮะห้ององครักษ์ก็มีเยอะนะครับนะฮะเก็บคลังสัมภวุธต่างๆนะฮะแต่ละห้องแต่ละห้องนะครับ นะฮะ ห้ององครักษ์นี่จะมีหลายห้องอยู่นะครับเพื่อนๆท่านผู้ชม นี่นะครับอันนี้สถานที่จริงนะฮะ สถานที่จริง ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จ สวรรคตนะที่บ้านกุสาย กุสานะฮะ กรุงสาตำบลเมืองหางประเทศพม่านะครับ นี่นะครับ นะมีภาพมีประวัติให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นห้ององครักษ์เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ ห้ององครักษ์นะครับนี่ออกมาด้านหน้าแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับมีพระพุทธรูป มีป้อมยามนะครับนี่ป้อมปราการนะฮะ ป้อมปราการสมัยก่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะฮะที่จำลองมานะครับนี่บรรยากาศโดยรอบๆนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับใครก็ผ่านมาเชียงดาวก็อย่าลืมนะครับ มาแวะ เคารพสักการะบูชาที่ พระสถูปเมืองงายนะฮะอยู่ตำบลเมืองงายอำเภอเชียงดาวแห่งนี้นะครับ ก็มี หลายๆที่ท่องเที่ยวของอำเภอเชียงดาวนะครับเดี๋ยวจะได้ ค่อยๆแนะนำให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ได้ มารู้จักสถานที่เที่ยวอำเภอเชียงดาวแห่งนี้นะครับบางท่านก็ยังไม่เคยมานะฮะ ผมก็จะพยายามที่จะ ถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวที่แปลกๆใหม่ๆที่ว่าท่านผู้ชมหรือว่าหลายๆท่านยังไม่เคยมา มาให้ได้รับชมกันเผื่อมีโอกาสได้ มาที่อำเภอเชียงดาวแล้วจะได้มีสถานที่ท่องเที่ยวได้แวะที่ต่างๆนะครับบางท่านก็โอ้ไม่รู้ยังไม่รู้จักนะฮะพอมาเจอคลิปของทรงกลดวาไรตี้แล้วโอ้นะฮะเดี๋ยวไปเที่ยวตรงนี้ดีกว่าพระสถูปเมืองงายถ้ำเชียงดาวอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้ำผาปอง ก็ยังมีพระธาตุดอยม่อนจริงเนี่ยฮะนี่บรรยากาศร่มรื่นนะครับเพื่อนๆนะครับ อืม นี่วันนี้ได้พากราบพระสถูปเมืองงายนะฮะองค์สมเด็จท่านพระนเรศวรมหาราช วันนี้ก็คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ช่องของทรงกลดวาไรตี้ นะครับความสุขอยู่ที่ใจ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ